มาที่นี่เนี่ยถ้าคนเดินหลุดกำแพงตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ จะเหมือนคุณแบบว่าเปล่งประกายตามชื่อร้านเลยค่ะ มีการจำลองน้ำตกใหญ่โตอยู่ทีเดียว
สนับสนุนโดย พรีโก้ช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ One Day Special กันนะคะ ทุกสัปดาห์เรามีแจกดิวเด็ดๆ เป็นที่พักร้านอาหาร ของดีที่ไหนก็แล้วแต่เรามีดิวมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ่ายรูปตัวเองขณะชมรายการพร้อมกับส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายเนี่ยมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลย ทุกสัปดาห์เราแจกดิวอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามเลย One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ One Day Special มาแล้วค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ ถ้าคุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะไปที่ไหน ดูเราค่ะ รถเมล์กับ One Day Special จะพาคุณไปหาสถานที่เก๋ๆและดีๆ ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ วันนี้ขอออกจากตัวเมืองมานิดนึง มาแถวย่านมีนบุรีค่ะ มาสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยถ้าคนเดินหลุดกำแพงตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ จะเหมือนคุณแบบว่าเปล่งประกายตามชื่อร้านเลยค่ะ ชื่อว่าประกายคาเฟ่แอนด์ครูซีนนะคะ อาหารทุกอย่างเลิศ สถานที่มีมุมให้เราได้ถ่ายรูปแบบเลิศ เข้าไปข้างในเลิศกว่านี้อีกค่ะ แค่เฉพาะมุมนี้ก็มินิมอลแล้วนะอะลองเดินตามไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะคุณเค้กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่งตัวน่ารักมากเลย แล้วก็ดูแลทุกอย่างเองหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คือลงมาดูแบบจริงจังมากนะคะ ร้านเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดได้หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือน แต่บอกคุณผู้ชมนะว่าฮอตฮิตมาก คนเยอะมากจริงๆ คือตั้งแต่เดินเข้ามาข้างหน้า
ค่ะ
ในโซนที่เราเห็นนี่ห้องอาหารในจุดต่างๆ นี่คือโอ้โหคนเยอะมาก ชื่อประกายมาจากอะไรคะ
ชื่อประกายมาจากชื่อคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่เรามาดูที่ตรงเนี้ยค่ะก็คือแสงส่องตรงที่น้ำพอดี
ค่ะ
ก็จะเป็นประกาย
ก็เลยใช้ชื่อนี
ก็เลยตั้งชื่อนี้ใช่ค่ะ
้ เนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะตั้งแต่ข้างหน้าเข้ามา
แต่ข้างหน้าเข้ามาจนถึงข้างหลังเนี่ยค่ะ ประมาณสามไร่ค่ะ
บรรยากาศมันดีมากจริงๆนะ แล้วก็ ร้านค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถรองรับครอบครัวได้
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นกลุ่มไหนคะ
เป็นครอบครัวเลยค่ะ เพราะว่าเรามีพื้นที่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ได้นั่งทานอาหาร แล้วก็เด็กๆก็จะชอบมาเดินเล่นในน้ำตกด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็มาให้อาหารปลาเป็นปลาคาร์ฟพวกเนี้ยค่ะ
มีน้ำตกด้วยนะคะข้างใน
ใช่ค่ะใช่
โซนร้านอาหารแบ่งเป็นจุดไหนบ้างคะ
ก็จะมี indoor ค่ะ จะเป็นห้องแอร์สองอาคาร จะมีอาคารกาแฟ แล้วก็อาคารที่เป็นวิวน้ำตกเลยนะคะ แล้วก็เป็น outdoor ค่ะ ก็จะเป็นริมแม่น้ำเลย
feedback จากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะเปิดมาหกเดือนเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ ดีมากๆ คนแน่นทุกวันเลยค่ะ
คือเอาจริงๆนะถ้าสมมติเราขับมาจากถนนใหญ่อะค่ะเราไม่เห็นร้านนะเพราะว่าจะต้องผ่านตลาดที่เป็นต้นไม้ด้านหน้าเข้ามาก่อนแล้วก็จะอยู่ด้านหลัง
ไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ทำยังไงอะอยู่ดีๆแบบเปิดปั๊บแล้วคนรู้จักร้านคุณเยอะขนาดนี้
ก็จะเป็นแบบพวก marketing ออนไลน์ค่ะ ใช่ก็
ทำการตลาดออนไลน์ไปด้วยแล้วคนก็จะเห็นร้านเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่ปากต่อปากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ปากต่อปากค่ะ เพราะว่าเปิดวันวันแรกอะค่ะ
อืม
ก็คือยังไม่มีใครแบบรู้จัก แล้วก็เข้ามาน้อยมาก
รู้จักค่ะ
แต่พอเปิดไปสักประมาณอาทิตย์เดียวอะค่ะ ก็คือแบบรับแทบไม่ทันเลย
อาหารของที่นี่เป็นสไตล์ไหนคะ
สไตล์อีสานค่ะ
อาหารไทยอีสานเลย
อาหารไทยอีสานเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มน้ำปลาร้าเอง
อ๋องั้นก็ต้องมีเมนูแนะนำสิถูกไหมคะมี่เมนูอะไรแนะนำเราบ้าง
ใช ค่ะ ก็จะมีพวกเกี่ยวกับน้ำปลาร้าจะเป็นพวกตำแซลมอนน้ำปลาร้าหรือว่าจะเป็นตำหอยตกครกอ่าจะใช้เป็นหอยนาค่ะ
อื้อฮือ หอยตัวครกเป็นไงคะ
แล้วก็ตำใส่น้ำปลาร้าแบบนัวๆคลุกเข้าด้วยกัน
โอ้ โอ้โฮ
แล้วก็จะมีพวกข้าวผัดแหนมใบมะยมห่อหมกปลาอินทรีค่ะ
อืม
แล้วก็กุ้งแพทอดพวกเนี้ยค่ะ
กุ้งแพทอดนะ
ใช่
พูดชื่อเมนูอาหารมาขนาดนี้เดี๋ยวเราจะต้องทดลองชิมอาหารสักนิดหนึ่งนะคะฝากร้านหน่อยคุณผู้ชมดูเราอยู่จะได้แบบเอ้ยหาที่ใหม่ๆ
ได้ค่ะ ต้องขอฝากร้านประกายคาเฟ่ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าระหว่างซอยสามกับซอยห้าค่ะหลังตลาดต้นไม้เจ้าจอมนะคะ
อืม สุดยอดนะคะเปิดปิดกี่โมงคะ
อ่า เปิด สิบโมงเช้าค่ะ ปิดสี่ทุ่มค่ะ
เรามีดนตรีด้วยนี่เราแอบได้ยินเสียงนักร้องร้องเพลงเป็นดนตรีสด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมี เป็นดนตรีสดตอนห้าโมงครึ่งค่ะ ช่วงเย็นค่ะ
โอเคงั้นฝากรบกวนจัดอาหารให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้คุณผู้ชมดูว่าหน้าตาอาหารเป็นไงอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวรถเมล์พาไปเดินดูจุดอื่นๆด้านนอกด้วยวันนี้เห็นบอกมีมุมน้ำตกมีมุมริมน้ำ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาดูให้ทั่วเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะน้องเค้ก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณเค้กจัดเตรียมอาหารไว้ให้เราแล้วนะคะมีหลากหลายเมนูมากใครที่ชื่นชอบอาหารไทยนี่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดห่อหมกปลาอินทรีค่ะมาเป็นแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะกุ้งแพทอดพร้อมกับน้ำจิ้มนะจ๊ะยำวุ้นเส้นโบราณค่ะตำแซลมอนน้ำปลาร้าหรือว่าจะเป็นข้าวผัดก็ได้เป็นข้าวผัดแหนมใบมะยมค่ะอีกอันนึงที่ชอบมากไฟกำลังลุกท่วมอยู่ตอนนี้ไข่ตุ๋นหม้อไฟนะจ๊ะนี่เป็นโซน indoor ที่บอกกันไปเราแนะนำจุดต่างๆมีโซน indoor มีโซน outdoor เดี๋ยวทานเสร็จจะพาไปดูข้างนอกกันนะคะ ไข่ตุ๋นหน่อย น้องชอบมากนี่เป็นไข่ตุ๋นทะเล แล้วเป็นหม้อไฟด้วยอ่ะ เป็นของที่เราชื่นชอบทุกวันเลย ไข่ตุ๋นเอ่ยข้าวผัดอย่างเงี้ย อืม ดีงาม แวะเวียนมาลอง อร่อยค่ะ เพื่อคนในครอบครัวเนี่ยจริงๆ happy มาก เพราะว่ามุมที่นี่มีเยอะ อย่างที่เมื่อกี้คุณเค้กเล่าไปอะค่ะ คือสถานที่นี้แบบเหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบครอบครัวจริงๆ มาโซนข้างในเดี๋ยวพาออกไปดูโซน outdoor กันว่าโซน outdoor ที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มีมุมถ่ายรูป มีมุมนั่งชิล มีมุมปิกนิกริมน้ำยามเย็นแบบนี้เนี่ยอยากจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกด้วยว่าเป็นยังไงไป
สนับสนุนโดยพรีโกช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
ชาดา มุมน้ำตกค่ะ เดินออกมาโซน outdoor นี่บอกเลยว่าบรรยากาศมีการจำลองน้ำตกมาอย่างนี้นะคะ ใหญ่โตอยู่ทีเดียว คุณสามารถที่จะเพลิดเพลินกับการเดินลงมาตรงนี้ เพื่อจะถ่ายรูปตามจุดต่างๆ แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ผู้กำกับอะค่ะ ตั้งอยู่ตามมุมต่างๆ เพื่อให้คุณได้ถ่ายภาพกับน้ำตกได้ด้วยนะคะ หรือ ถ้าใครที่ชอบแบบสไตล์แคมปิ้งที่นี่สวนเขากว้างเขาก็จะมีมุมต่างๆที่เป็นโซนแคมปิ้งนะคะ มีเป็นเต็นท์แบบใหญ่หน่อย เป็นเต็นท์สามเหลี่ยม มีอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆป่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนแคมปิ้งกันนะคะว่าเป็นยังไง โซนแคมปิ้งที่เราบอกไป บางคนแบบยังนึกไม่ออกว่าจะยังไงดีแต่งตัวมาสไตล์แคมปิ้งเลยค่ะ แล้วลอง นั่งเก๋ๆอยู่ในแคมป์แต่วันนี้รถเมล์แต่งตัวมาไม่ค่อยเข้ากับแคมป์เท่าไหร่นะคะ แต่อยากจะให้ทดลองนั่ง นี่เขาเซตเอาไว้ครบเลย เต็นท์แคมปิ้งอุปกรณ์ต่างๆ แต่งตัวมาแล้วถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะคะ โซนนี้จะเป็นแบบจุดถ่ายรูปเฉยๆ ไม่สามารถที่จะนำอาหารสั่งมาแล้วมานั่งทานตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปไปมีอีกโซนหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ร้านชื่อประกายถูกไหมคะ ช่วงยามเย็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีประกายของแสงอาทิตย์ที่มันสาดลงมากระทบกับผิวน้ำทำให้คุณได้นั่งชิลๆตรงนั้นแล้วทอดสายตาออกไปยาวไปนิดนึงโอเคไป ตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆนี่บรรยากาศดีมาก มุมหินอ่อนนะคะ เดินเลยออกมานิดนึงก็จะมีมุมให้อาหารปลาค่ะ อันนี้ถังหนึ่งยี่สิบบาท อาหารเม็ดของปลามากมายที่อยู่ตรงนี้ไป มีปลาอยู่สองชนิด ก็จะมีปลาทับทิมแล้วก็ปลาตะเพียนนะคะ ทับทิมสีออกแดงๆส้มๆ ปลาตะเพียนสีดำมันก็ให้เป็นคู่สีที่สวยงามนะจ๊ะ นี่ถ้าอีกหลังจากนี้ต่อไปอีกสักพักหนึ่งปลามันก็จะตัวใหญ่เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดมาไม่นานนะดูปลานะ หลังจากนี้อีกสักปีหนึ่งปลาหนีตัวอย่างนี้แล้ว มุมนี้ค่ะโซนปิกนิกริมน้ำโอ้โหมันเก๋ๆนะเขามีหลากหลายมุมมาก indoor outdoor อยู่ในสวน หรือแม้กระทั่งมุมปิกนิกริมน้ำแบบนี้นะคะ เซตโต๊ะแบบชิลๆโต๊ะเตี้ยเก้าอี้แบบสบายๆยิ่งมายามเย็นแบบนี้นะโอ้โหแสงมันทอประกายจริงๆตามชื่อร้านเขาอะมีปลาให้อาหารปลาหรือว่าคุณอยากจะจัดแบบว่าเสื่อแล้วเป็นเซตปิกนิกอย่างข้างหลังเราเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันมุมนี้เก๋และดีมากเหมาะเป็นที่สำหรับ hang out ในกลุ่มเพื่อนๆคนที่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะควรจะต้องมาเลยค่ะอาหารมีครบทุกอย่างบรรยากาศได้ด้วยแล้วก็ feel ดีนะคะในระหว่างนี้เรารออาหารก่อนเดินผ่านมาข้างหน้านะมีคนมาขอถ่ายรูปอะไรแบบนี้ถามถามน้องน้องเมนูไหนอร่อยมีอันนึงที่มันเป็นโรตีอ่ะแล้วเขาเดินลากผ่านไปเป็นมะม่วงอะค่ะเราสั่งอันนั้นมาเลยเดี๋ยวต้องลองซะหน่อยว่าอร่อยเหาะขนาดไหน เมนูนี้น้องที่เดินผ่านเมื่อสักครู่บอกเลยว่าแนะนำมากนะคะเขาบอกว่าเขามาทานแล้วเขาชอบอร่อยมากๆโรตีข้าวเหนียวมะม่วงค่ะไม่เคยเห็นที่ไหนที่นี่มีนะคะข้างในจะเป็นไส้ข้าวเหนียวมูนบน top ด้วยมะม่วง สุกหวานหวานหอมๆแล้วก็จะมีโรตีทุเรียนค่ะช่วงนี้เป็นเทศกาลของผลไม้ดังนั้นนี่ summer แบบจัดเต็มมากนะคะแตงโมปั่นมาแบบเก๋ๆสวยๆแล้วก็อันนี้ชื่อเมนูว่า summer เลยค่ะแล้วก็มีไอศครีมชาไทยใส่โรตีสายไหมอ่ะแล้วก็มี crumble อยู่ในนั้นด้วยนะคะเก๋ๆเดี๋ยวเราจะต้องทดลองชิมว่าเป็นยังไงนะคะแต่แนะนำอยากจะให้ทุกคนได้มาความพิเศษของเรา One Day Special ยังไม่หมดช่วงหน้ามีอะไรพิเศษมาฝากจะเป็นสถานที่ไหนมีอะไรดีๆพิเศษพิเศษมาฝากต้องติดตามพร้อมทั้งดีลเด็ดๆของเราค่ะมีมาแจกอย่างแน่นอนนะคะสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
ก่อนที่จะไปรอรับดีลเด็ดๆกันที่ประกายคาเฟ่แอนด์ควีซีน รถเมล์ขอพาทุกคนมาเดินชมความเก๋าที่ยังเก๋าของย่านตลาดน้อยกันค่ะ กับพี่นีโน่เมทินีนะคะ บอกเลยว่าเป็น walk trip ที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของย่านนี้มากมาย
ตรอกศาลเจ้าโรงเกือกค่ะพอเดินหลุดเข้ามา ซอยนี้นี่เรียกว่าเป็นซอยยอดฮิต เพราะว่ามีทั้งแบบว่า Wall Street มีแบบ street art เนี่ยเดินไปด้านข้างก็จะมีเป็นแบบภาพถ่ายเป็น portrait ของศิลปินต่างๆ
ครับ
ก็คือมีการโชว์ผลงานอย่างเงี้ยยาวไปจนถึงนู่นนะคะสุดเลย
คือจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองอันดับหนึ่งของการท่องเที่ยวแล้ว ของโลกนะ ที่นักท่องเที่ยวโหวตกัน เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราจะรู้จักเที่ยวกรุงเทพมหานครมันไม่รู้จบ
อืม จริงค่ะ
มันมีอะไรที่เราไม่เคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะอาดขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้ทำสะอาดสะอ้านแล้วทุกคนในชุมชนก็ช่วยกันดูแล
จุดนี้ค่ะโซเฮงไข่ค่ะอย่างที่บอกไปว่าใครที่แบบว่าอยากจะเรียนดำน้ำมาที่นี่ได้เลยแต่คุณคิดไหมอะว่าแบบเอ้ยสถานที่เนี้ยอ่านดูข้างหน้าเนี่ยเรียนดำน้ำได้อะ
รอสี่อ่ะ
ค่ะพี่ป้ายเขียนว่าก่อนเข้าต้องได้รับอนุญาตเราได้รับอนุญาตมาแล้วนะคะอ่ะระวังสุนัขดุไม่ใช่
แล้วระวังนีโน่ดุ ฮะอะไรนะ อ๋อสุนัขดุเออเนี่ย
สุนัขดุแหม่ข้างในเขาเป็นพ่อพันธุ์บีเกิลด้วยค่ะ
อ๋อ
สุนัข เดี๋ยวด้านใน
ข้างในสวยมากไปดูเถอะ
เข้ามาด้านในจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเราอยากจะเปิดประตูบ้านเขาเข้ามาแล้วก็มาเดินวนเฉยๆไม่ได้นะคะ
ครับ
คือเข้ามาแล้วก็แบบสั่งออเดอร์หน่อยเขามีเครื่องดื่ม เพื่อเป็นทำบำรุงอะแหละเอาไว้ให้น้องช่วยกันบำรุงรักษาเก็บสถานที่เขาไว้หน่อยอย่างเงี้ย
จะบูรณะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เป็นเงินเนี่ยมหาศาลนะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นงานโบราณ ซึ่งเป็นงานเข้าไม้เข้านู่นเข้านี่ โอ้โหดูแลได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดมาก
สุดยอดเนาะแอบเดินเข้าไปนิดนึงเนี่ยเขาใช้คำว่าสำนักดำน้ำนะคะผมแต่ข้างหลังเนี่ยแต่เราอาจจะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงก็เพราะว่าเขามีการจัดนิทรรศการมีแบบบางทีคนมาจัดสถานที่มาทำแบบโปรเจกต์มาทำ
ได้
art gallery ของตัวเองช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะคะ จัดแสดงขอไปดูตรงนั้นนิดนึง มาสั่งเครื่องดื่มสักนิดนึงนะจ๊ะบ๊วยน้ำผึ้งโซดาในระหว่างนี้ก็ให้พี่เนโน่เขาเดินเล่นของเขาไปก่อนจุดนู้นจุดนี้เดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มเสร็จปั๊บแล้วก็ ไปเดินเล่นหน่อยพาทุกคนไปเดิน นี่ชั้นสองนะคะก็จะเป็นจุดที่แบบสามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขึ้นมานั่งทานได้เหมือนกันข้างบนเราจะเห็นเลยว่าทำด้วยไม้สักทองแผ่นหนาและแผ่นใหญ่เลยค่ะเกือบจะทุกส่วนของตัวบ้านเลยนะคะสถาปัตยกรรมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นจีนผสมความเป็นไทยก็คือว่าใต้ถุนเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาเป็นแบบสไตล์แบบบ้านทรงไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยแต่ข้างบนเนี่ยค่ะก็จะคงความเป็นจีนประตูบานเฟี้ยมจีนต่างๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาจะเรียกกันว่าสี่เรือนล้อม ก็คือล้อมหมายความว่าล้อมลานกว้างตรงกลางเนี่ยค่ะเขาก็จะทำให้เราเห็นว่าอ่ะบ้านตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างตรงกลางที่เราเห็นอยู่แต่ที่นี่เขาก็ทำเอาเป็นแบบเหมือนสระว่ายน้ำซึ่งจริงๆในโซนของสระว่ายน้ำตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าที่นี่เขาเป็นสำนักดำน้ำใครที่แบบอยากจะมาเรียนดำน้ำอย่างเงี้ยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ private และเป็นส่วนตัวมากบอกเลยจริงๆพอมาตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไปให้อยากเรียนดำน้ำมาได้เลยเปิดประสบการณ์ใหม่เป็นการเรียนดำน้ำใน บรรยากาศแล้วก็สถานที่ที่ไม่ใช่สระว่ายน้ำแบบปกติที่คุณได้มาเรียนกันนะคะ ได้แบบว่ารถเฟียสในบรรยากาศที่เป็นอาคารและตึกเก่าโอ้โหพี่ดูสิ
นี่ไง ก็เรียกเฟียสห้าร้อยเครื่องห้าร้อยซีซีมันจะมีห้าร้อยมีเก้าร้อยเมื่อก่อนที่ไหนเยอะที่สุดรู้ป่ะ
ที่ไหนคะญี่ปุ่น
นนทบุรี
อย่าบอกนะว่าเขาไปจดประกอบตรงนั้น
ไม่ไม่สมัยก่อนเนี่ยรถรุ่นนี้ไม่รู้ทำไมคนในกรุงเทพขายแล้วก็จะเอาไปอยู่ที่นนทบุรีเยอะมากแล้วก็บางคนก็เอาไปตัดต่อเปิดประทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เขาทำไมอยู่ตรงนั้นเยอะ
original เดี๋ยวนี้หาเก็บยากแล้วนะ
ใช่
ที่แม้แต่ในยุโรปเองเฟียสรุ่นนี้ก็หายากแล้วเฟียสห้าร้อย
พี่นอนไหมคะ
ร้อนมากครับแต่ก็มาก็คุ้ม
เดี๋ยวพาไป อ่า
มีที่นั่งเย็นๆไหม
มีสวยเย็นแล้วก็เก่าด้วยเท่ระเบิดระเบ้อหนูว่าพี่ชอบชัวร์ที่เนี้ย
หงไหมหงหงเชียงกงเปล่า
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
พี่เนี่ยรู้จักกับตัวพ่อเจ้าของ
ไอ้ยา
เฮียหงนี่พี่เขารู้จักพี่ตั้งแต่พี่อยู่มัธยมต้น
ตั้งแต่อายุแค่นี้ตัวเท่านี้
ไม่อันนั้นเล็กไปอันนั้นยังไม่ซื้อของเก่า
อ๋อเล็กไปนิดนึงอันนั้นยังคานอยู่อ๋อไม่ใช่
เขาเป็นเจ้าพ่อของเก่าเลย
โอ
ร้านขายของเก่าตั้งแต่เวิร์กนครเกษมจนอยู่ริเวอร์ซิตี้
้ เดี๋ยวลองไปดูที่ร้านเขา
ว่าจะขายว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะเอาของมาขายเขาบ้างดีกว่า
ของเก่าที่ร้านเขาเยอะมากจริงๆไปไปไปพี่ไป
อ่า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 ไปไป
แถมยังได้มานั่งคาเฟ่ริมน้ำที่เต็มไปด้วยของเก่าในอาคารเก่าสุดคลาสสิกด้วยค่ะ
เมื่อคุณผู้ชมเปิดมาวันนี้แล้วเจอพี่โน่เนี่ยบอกเลยว่าฮอตฮิตมาตลอดคนนี้
แล้วแล้ว ใช่แล้วพี่โน่ถ้าไม่ขายของก็ไม่ใช่พี่โน่
เออ
ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดเพราะว่าผมมีของดีมากระหน่ำแบบไม่ยั้งด้วยอ่า
อืม
ตั้งใจฟังให้ดีนะครับเล่าถึง
อ่ะปกติยังไงคะ
ย้อนไปนิดหนึ่งปีนี้จะห้าสิบหกแล้วนะครับห้าสิบห้าเต็มไปเรียบร้อยใช้ชีวิตหนักมากจนกระทั่งมีคนเคยทักว่าตัวจริงไม่เห็นหรอกเพราะหน้ามันพังครับเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยตากแดดตากลมทำทุกอย่างจนปัญหามันเกิดริ้วรอยต่างๆหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคาง
ว่า อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงช่วงนี้มันไปหมดเลยไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีคนก็แนะนำให้ครีมนู่นครีมนี่ครีมนั่นก็พยายามสรรมาใช้ตลอดเวลาแต่มันไม่ตอบโจทย์บางตัวกลับแพ้ด้วยเป็นผดเล็กๆๆขึ้นก็นั่งดูโทรทัศน์เมื่อก่อนเป็นคนไม่เชื่อเรื่องของโทรทัศน์เลยแต่มีผลิตภัณฑ์
อืม
ตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเซเลบหลายคนใช้แล้วก็เออเขาบอกดีดีดีพอเจอตัวจริงก็เลยถามว่าใช้จริงไหมปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาใช้จริงก็เลยสั่งมาสิ่งที่ได้คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะครับวันแรกที่เปิดใช้โทษนะไม่กล้าใช้เหมือนกันเพราะผู้ชายไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ เหนียวเหนียวเหนอะหนะอืม
แต่ปรากฏว่าแตะอย่างเงี้ยนะครับทั้งนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบไปทั้งใบหน้าแล้วก็ลูบให้ดูที่มือนี้นะครับปรากฏว่าเขาไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะเขาเข้มข้นแล้วเขาเป็นเซรั่มเขาไม่ใช่เป็นเนื้อครีมแป๊บเดียวเท่านั้นนะซึมไปหมดเลยแล้วทำให้เรารู้สึกได้ทันทีว่าผิวเราชุ่มชื่นตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นจริงๆสองอาทิตย์เท่านั้นใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยช่างแต่งหน้าทักเลยไปทำอะไรมากับผิวรูขุมขนกระชับ
บอกว่า อ๋อ
รองพื้นติดง่ายขึ้นเราก็เอ๊ะใช้ตั้งหลายตัวมาทำไมไม่ตอบโจทย์อันนี้มันตอบโจทย์มากสองอาทิตย์ส่งไปให้เพื่อนที่มีแลบตรวจมีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมมีอาบูตินไหมส่งกลับมาบอกใช้ไปเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิว พี่ก็ใช้มาตลอดใช้มาสักระยะหนึ่งริ้วรอยต่างๆนะครับหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้ที่บอกว่าเป็นจุดหมองด่างคล้ำเนี่ย แลดูจางลงหมดผมไม่มีการทำศัลยกรรมใดๆบนใบหน้าของผมแม้แต่ฉีดเฉิดอะไรไม่ฉีดผมใช้แต่ไตรลาจีน่าจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้สิ่งที่ผมนำมาให้ผมเตือนก่อนเลยวันไหนพลาดไม่เป็นไรวันนี้ห้ามพลาดเพราะหนึ่งปีเขาจะมีโปรแบบนี้ไม่กี่วันเท่านั้นหาโปรแบบวันนี้คุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วโปรไม่ดีไม่จัดให้เขาเรียกว่าอภิมหาความคุ้มและดียิ่งกว่านั้นที่มีของแถมเอามาแจกวันนี้มันคุ้มเกินราคาโทรมาตอนนี้นะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ ของเรา แอท ไตรลาจีน่านะครับผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่ผมจะแถมให้อีกหนึ่งไม่พอผมแถมขนาดพกพาไม่พอนี่ฟรีกันแดดหลอดละพันกว่าบาทเอาไปเลยแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์อีกชิ้นห้าชิ้นนี่จริงๆแล้วมัน แปดพัน กว่าบาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานตั้งสามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นผมไม่ได้มาขายแล้วรวยขึ้นแต่สิ่งที่ผมทำคือผมสนุกผมได้แนะนำสิ่งดีๆที่ผมใช้จริงให้กับคนที่เชื่อผมสามสิบกว่าปีในวงการผมไม่มานั่งโกหกใครเพราะฉะนั้นโทรมาตอนนี้ด่วนเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ขอเพิ่มได้ไหมพี่โน่ไม่ต้องถามอะไรเยอะเพราะว่าไม่กันแดดปกตินั้นนะ นานจริงๆนะนานๆทีกว่าจะมีมาจริงๆ
จริงๆเนี่ยนะไม่ได้อยากแถมเลยเขาให้มาเท่านี้จริงๆแต่ทุกครั้งที่มาออกรายการก็จะต้องขอกันแบบนี้
อ่า ใช่เพราะไม่เคยทันบางทีคุณผู้ชมโทรมาอย่างเงี้ยอ้าวหมดแล้วอ่ะไอสิทธิ์ที่จะได้อย่างเงี้ย
ไหนๆเมย์ขอแล้วพี่เพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยสายสุดท้ายจริงๆนะครับไม่ให้อีกแล้วโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่า หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกแถมพกพาหนึ่งแถมฟรีกันแดดแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่ง ห้าชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานสามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวครับยังมีอีกหลายๆท่านที่เชื่อใจได้และเขาก็ใช้จริงไม่ว่าจะเป็นพี่หมูดีหลกคุณเจนนิเฟอร์คิมคุณปานธนพรเชฟป้อมคุณปุ้ยพิมลวันหรือแม้กระทั่งพี่แซมยุรนันท์พมรมนตรีนะครับวันนี้คุณยังไม่ต้องจ่ายสักบาทก็ได้แต่แค่กดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแค่จองโปรนี้ก็รับกันแดดฟรีกับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วเชื่อผมกดมาจองของฟรีเอาไว้ก่อน โทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่านะครับหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาหนึ่งแถมกันแดดและก็แถมสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับห้าชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยครับ
สรุปค่าใช้จ่ายทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานของเราวันนี้นะคะทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะดิวเด็ดของเราบอกเลยว่าโหไปช่วงชิงกันมานะอยากจะแจกให้กับทุกคนมากๆวันนี้มีกติกามาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะคะดังนั้นร่วมสนุกกับเราตอนนี้คำถามมีอยู่ว่าโรตีสองอย่างที่รถเมย์นำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมในวันนี้มันคือโรตีอะไรส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายขณะชมรายการมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลยนะคะเราแจกดิวเด็ดๆของเราไปให้คุณผู้ชมเลยจ้าส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรต้องติดตามดูเราย้อนหลังได้นะคะ เผื่อบางทีคิดไม่ออกว่าเอ๊ะสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปไหนดีกดเข้าไปเลยค่ะ MY CHANNEL Official ใน YouTube พิมพ์คำว่า One Day Special เรามีสถานที่ดีๆมาแนะนำคุณอย่างแน่นอนนะคะสัปดาห์หน้า One Day Special จะไปที่ไหนต้องติดตามวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยสุดหล่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้น่ารักจริงๆลูกเอ้ย หมุนค่ะหมุนค่ะหมุนค่ะ หมุนค่ะหมุนค่ะนี่ ไปค่ะไปค่ะ เดินเข้าร้านแบบยังไงให้ปัง <laughs>